และ
ปลายถ้าเป็น blade
ครับ
ถ้าปลายเป็น blade อันนี้เป็น blade ใช่ไหม
ครับ
นี่เป็น blade ไม่ใช่ตรงนี้เป็นหน้าพัตเตอร์
ครับ
หน้ากว้าง แต่ว่าถ้าที่ปลายมันเล็กนิดเดียว
อันนี้
ถ้าพัดได้ไหมมันจะแม่น
ทำให้แม่น แม่น
แต่อีกอันหนึงก็คือใช้ leading edge
ครับขอบของ
เพราะบางคนใช้พัตเตอร์แบบ mallet แบบป้อมๆมันก็ไม่มีปลาย
ครับ ใช่
ไปใช้
leading edge
leading edge ของ pitching wedge sand wedge
ได้ผล
ได้เวลาโหดบ้างฮาบ้างครับ
ไม่เยอะฮะโหดบ้างฮาบ้างคุณผู้ชม อะไรที่ไม่ถนัดก็อย่าไปหาทำนะฮะ
โหดบ้างฮาบ้าง
ดูหนุ่มคนนี้ครับโหนเชือกโหยโหลงครับ โอ้โห น้ำหนักการลงก็ไม่ดีฮะ แถมลำธารก็ไม่มีน้ำอีกเจ็บนะนั่นน่ะ
เอ๊ะเป้าหมายเขาอะไรเขาจะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ข้ามไปฝั่งนู้นครับ แต่ดูครับลงเสียท่าเละเทะเลยฮะ โอ้โห เกงขายาวมาซะหล่อ
หัวไม่ฟาด
ไม่ได้เรื่องเลย
หินก็โชคดีไปแล้ว
ดูอันนี้ฮะ โอ้โห เซกเวฮะ ต้อง balance ตัวครับ ไม่ดีแล้วครับ โอ้โห ดูครับชูมือ
ไม่ฮาแล้ว
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะ
อย่าหาทำแบบนี้
โอ้โห ล้มโคโลโคโซเลยทีเดียว
โง่จริง
รักครับแม่เสา
ๆ ไม่ได้เรื่อง
ชิงช้า
ไม่รู้เรื่องแล้ว
มาเหมือนโรแมนติกครับ
แต่สุดท้ายไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้โหจะอุบัติเหตุนะ โอ้โห ดูครับ
ร่วงกับร่วงแน่
โอ้โห เละเทะเลย ดูอันนี้
เละตุ้มเป๊ะ
โรลเลอร์เบลดครับไถ
อร่อย
จะกระโดดข้ามรั้วครับ แต่มันไม่ผ่าน
นะครับ
ดูครับ
แต่มันโดนรวด
จะไปยืนกะจะ
ไม่ได้เรื่องครับ
ค้างบนขอบแล้วก็ลงอย่างสวยๆแต่มันไม่
เล่นไม่ถูกจุด
หักไปเนี่ย
เละเลย
หักไปเนี่ย
ดูพ่อหนุ่มคนนี้ครับกระโดดขึ้นกิ่งไม้ครับไม่ผ่านฮะคิดอะไรของแก
รูปร่างไม่ได้
แล้วดูดิขึ้นอย่างแรงไม้พังเลยอะ
โอ้
อันนี้ฮะสกูตเตอร์ครับมาสองคน
เด็กอยู่ไหน
มาสองคน
อร่อย
หน้าลงอะ
สกูตเตอร์สีอะไรพี่
เด็กอยู่ไหน
ไม่เห็น
แม่เรานี่นะ เออดูครับโอ้โหล้มไปแล้วฮะ
คนเดียว
ละเนระนาด
โอ้โหอันนี้ครับ
ไม่ครับ
ทำครับดูครับกระโดดไม้กระดกครับแม่เล่นกันสองคนครับ
ผิดจังหวะครับ
เรียบร้อยฮะโอ้ยดีนะไม่โดนหน้า
เจ็บไม่มาก
อันนี้ถือว่าอันตรายมากฮะอย่าเล่นนะอันนี้อันตราย
เจ็บไม่มากอันนี้เจ็บไม่มาก
แต่นิดหน่อยนิดหน่อยตูดลงดูครับ อันนี้บาสชูดจากข้างหลังครับ ชูดจากหลังแป้นครับ โอ้โหดูฮะที่กระดอนตั้งเยอะตั้งแยะครับมันไม่
ไม่ดู
ไปครับเด้งขอบหนึ่งที
โดนกระบาลอีก
ข้างหลังแล้วโดนเข้าหน้า
โดนหน้า
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับจะ
เตะนิ้วทั้งโอ้ยเจ็บ
คนนึงปัด
ไม่เท่มันเตะไปไม่รู้เรื่องเลย
ไปโดนมือเจ็บ
ไม่รู้เรื่อง
นะฮะอย่าหาทำอย่างที่บอกตามชื่อคลิปอ่ะแจกเสื้อลีหนิง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมเข้าตอบถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทในเฟซบุ๊กของคุณนะฮะ
ขอที่เด็ด
ไปกินข้าวขาหมูมา
อันนี้ทีเด็ดเลยนะ
ทีเด็ดเลย
ไม่ครับ
นั่งกินอยู่พี่ แล้วอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดี เดินมาข้างหน้า แล้วสั่งผมนี่ขนลุกสู้เลย
สั่งว่า
ป้าป้าขอเนื้อหนังไข่
โง่จริงแล้ว
พี่ดูดิ ขอเนื้อหนังไข่
แล้วไปจะเอาจากใครอ่ะ
ไอเรามันแบบเฮ้ยมันสยองเลยตอนนั้นอะคิด นิ่งเลยนิ่ง
นี่จบแล้ว
นี่วันนี้มาเร็วเลยนี่เลยเนื้อหนังไข่จบเลย
จบแล้วจบ จบแล้ว
ไม่คิดอะไรเลยเหรอไม่มีอะไรในหัวเลยเหรอ
ก็จะได้หัวเราะไง
ไม่หาแล้วเนี่ย
เนื้อหนังไข่
จบแล้ว
จบแล้วฮะเนื้อหนังไข่
โอเคธรรมดายาวแบบนี้ก็มี
เออนี่
อันนี้
เกริ่น
สั้นๆเออ
คมๆไง
มีเกริ่นนำ
กะว่าได้ไง
เออ
ไม่ได้อะไม่ได้อ๋อได้
ได้ได้ได้แต่
เนื้อหนังไข่
ทีหลังจบให้รู้ตัวหน่อย
อ๋อครับผมอ๋อไม่รู้ตัวนะเนื้อหนังไข่
อีกทีเล่าทีเล่าที
ทีเดียวพอเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ไม่หาแล้ว <laughs>
ครับ